สวัสดีค่ะ ลูกแก้วมาพบทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แก้วมีรถที่หลาย ๆ คนเนี่ยอยากได้ไปครอบครองแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นฮอตฮิตติดตลาดมาก ๆ เลย รุ่นยอดนิยมเลยนะคะ ก็คือคันนี้ค่ะ Honda City 1.5 SV ปี 2019 คันนี้นั่นเองค่ะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงมากๆ ใหม่ มากๆเลยนะคะคันนี้แล้วก็คุณภาพของเขาเนี่ยสุดยอดคุ้มราคาแน่นอนเรามาดูโฉมคันนี้กันดีกว่านะคะคันนี้นะคะเขามาในสีดำคริสตัลแบบนี้เลยนะคะสวยงามมากมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะคะและ Daytime Running Light นี่พร้อมไฟตัดหมอกคู่ล่างนะคะและนี่เลยกระจังหน้านะคะโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Honda ตรงกลาง สวยงามมากค่ะแล้วก็ตรงนี้ จังหน้าเป็นแบบรังผึ้งเนาะ สวยงามน่ารักดูดุดันมากๆนะคะคันนี้แล้วก็คันนี้นะคะเลขไมล์น้อยมากๆนะคะเลขไมล์เพียงแค่ 9,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะเปิดราคาเลยค่ะคันนี้อยู่ที่ 589,000 บาทค่ะสวยงามแบบนี้มาดูรอบข้างกันบ้างนะคะคันนี้มาพร้อมกับนี่เลยกระจกไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่สำคัญยางคันนี้ค่ะล้อแม็กขนาด 16 ยางกู๊ดเยียร์ใช้งานยาวๆใครได้ไปบอกเลยค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามากๆเลยนะคะมาที่ด้านบนกันบ้างนะคะเขามีกันสาดมาให้ด้วยนะคะมือจับเป็นแบบโครเมียมค่ะกุญแจของเขาเป็นกุญแจ keyless เนาะคันนี้นะอีกหนึ่งอย่างของคันนี้สเกิร์ตรอบคันค่ะ ไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยนะคะและแน่นอนค่ะมีสเกิร์ตก็ต้องมีสปอยเลอร์นะคะสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 และ ครีบฉลามด้านบนค่ะหล่อมากคันนี้นะคะบอกเลยด้านหลังของเขาก็มาในชื่อรุ่น City นะคะพร้อมกับนี่เลยเครื่องยนต์ iVTEC นะคะและกล้องมองหลังค่ะเขามีมาให้ด้วยนะคะคันนี้ ไฟท้ายของเขานะคะเป็นไฟท้ายแบบ LED ด้วยนะคะสวยงามมากๆเดี๋ยวก็จะเปิด ท้ายให้ดู ในส่วนของที่เก็บสัมภาระด้านท้ายรถนะคะนี่เลยกว้างขวางนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาด พร้อมใช้งานมากๆมาพร้อมกับนี่เครื่องมือนะคะแล้วก็ล้อครบครันค่ะ สวยงามมากๆเลยคันนี้นะคะบอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยคุ้มค่ามากเดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปดูภายในตัวรถนะคะเพราะว่าภายในเนี่ยก็หล่อไม่แพ้กับภายนอกเลยไปเลยค่ะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะคะ เขาก็จะ เป็นปุ่ม push start นะ ปุ่มใหม่มากทุกคน เหยียบเบรกกดสตาร์ท ว้าว คันนี้นะคะมาในนี่เลยพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ ด้านซ้ายเป็นควบคุมเครื่องเล่นเสียงลดเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนเพลงนะคะ ด้านขวามี cruise control มาให้ด้วยอะ่ะ พร้อมกับ Paddle Shift ค่ะ โอ้ยสปอร์ตสุดๆ คันนี้นะคะ พวงมาลัยหนังนะคะนี่สวยงามมากๆนะคะ มาที่ด้านหน้า ด้านหน้าของเขาเป็นมาตรวัดเรืองแสงนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ไล่จากด้านหน้าข้างบนก่อนแล้วกันคอนโซลของเขาเป็นสีดำนะคะ สวยงามมากๆมาในแบบ โอ้ดุดันมากๆเลยนะคะ มาด้านขวาของแก้วกันก่อนนะคะ ไล่จากด้านขวาไปเลยนะคะ ฝั่งนี้ของเขานะคะมีปุ่ม Econ Mode ด้วยนะคะ ปุ่มประหยัดพลังงานในการขับขี่นั่นเอง ลงมาด้านล่างนะคะ ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ และมาคอนโซลกลางกันบ้างค่ะ อันนี้นะคะของเขาก็เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ กดได้นะคะ เราจะเล่นอะไรบ้างนะ สามารถที่จะ ดูได้นะคะอ้ออันนี้นะคะมี FM AM นะคะ USB นะคะบลูทูธก็ต่อได้ HDMI ก็ต่อได้นะคะ มีโทรศัพท์โฟนอีกต่างหาก คันนี้นะคะ พร้อมเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ รองรับเนาะก็หน้าจอของเขาก็เป็นระบบสัมผัสแบบนี้เลยนะคะ ลงมาด้านล่างนิดนึงนะคะ ด้านล่างเป็นแอร์อัตโนมัติค่ะ กดเอาเลย อยากได้เย็นขนาดไหนกดเลยนะคะ โอเค อันนี้เขาก็มีรองรับแล้วก็ support มาให้ ลงมาใต้แอร์อัตโนมัติของเรานะคะ เป็นช่องไฟค่ะ 12 โวลต์ เขาก็มีมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวทุกคนอาจจะหา USB ไม่เจอ USB อยู่ข้างๆ จอสัมผัสด้านบนนะคะ <laughs> พร้อมกับ HDMI อยู่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ถัดลงมาอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำ2แก้ว ด้านใต้นี้เลยนะคะ หน้าเกียร์นะ เกียร์อันนี้ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบ CVT ด้วยขับนุ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย มาด้านหลังแก้วกันบ้างนะคะ เบาะหนังค่ะ เบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีดำเช่นเดียวกันนะคะ แน่นอนด้านนอกดุด้านในก็ดุดุมากค่ะคันนี้นะ เดี๋ยวแก้วจะมาบอกอุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยนะคะ คันนี้เขาก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้นะคะ SRS พร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง VSA นะคะ พร้อมกับสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติอีกด้วยค่ะ คันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวแก้วจะมาเปิดตรงนี้ให้ดู เขามีคู่มือมาให้ด้วยนะคะ นี่ ครบมากเลยค่ะ คันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปเนี่ยใช้งานยาวๆแน่นอน เพราะ สภาพเนี่ยเหมือนป้ายแดงมากเลยนะคะ แล้วก็ไมล์น้อยเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ไมล์น้อยมากไมล์แค่ 9,700 กว่ากิโลเท่านั้น อยากให้มาดูตรงนี้เลยนะคะ ซูมเข้าไปค่ะ ซูมเข้าไปนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าเลขไมล์เขาน้อยจริงๆนะคันนี้ ไม่ต้องแบบกังวลเรื่องใด ๆ เลยนะคะคันนี้คุ้มมาก เดี๋ยวแก้วจะพาเข้าไปนั่งด้านหลังนะคะ ว่าห้องผู้โดยสารของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามไปเลยค่ะ เข้ามาด้านในห้องผู้โดยสารกันแล้วนะคะสำหรับภายในก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ แล้วก็ นั่งสบายมากนะคะ แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ องศาของเบาะเนาะ นั่งสบายมากเลยนะคะ แล้วก็เฮดรูม โอเค ในระดับที่โอเคมากนะคะ กว้างขวาง ด้านหลังเขามีมือจับให้ด้วยนะคะสองฝั่งอ๋อมือจับแบบนี้จะมี 3 จุดนะคะ ก็มีฝั่งด้านหลัง แล้วก็ฝั่งด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะคะ เป็น 3 ชิ้นเนาะก็ โอเคมากๆเลยนะคะ เบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีตรงนี้นิดนึงนะคะ มีช่องไฟให้ 2 ช่องนะคะ 12 โวลต์อยู่ตรงเขาเรียกว่าคอนโซลตรงนี้นะคะที่วางมือนั่นเองนะคะ ด้านหลังเขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีช่องแก้วน้ำอยู่ที่ประตูทั้งสองด้านนะคะ เดี๋ยวแก้วจะพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้านะคะว่าจะสะอาดสะอ้านพร้อมใช้งานขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันค่ะ มาดูห้องเครื่องของเขากันบ้างนะคะ ห้องเครื่องของเขาสะอาดมาก อยากให้ซูมดูใกล้ๆมากเลยนะคะ ดูได้เลยรอยน็อตรอยอาร์คอะไรแบบนี้นะคะ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือไฟไหม้แน่นอน คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1.5 นะคะทำพละกำลังได้ 122 แรงม้านะคะ แรงบิด 173 นิวตันเมตรกันเลยทีเดียว พร้อมกับ VTEC Turbo ด้วยค่ะคันนี้ และยังไม่หมดค่ะ รองรับน้ำมัน E20 นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองคันนี้นะคะอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้น สุดยอดมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าความคุ้มค่าเนี่ยมาเต็มนะคะ แล้วก็ความสวยความหล่อของเขาก็มาเต็มเช่นเดียวกันนะคะ เน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบสำหรับ Honda City 1.5 SV ปี 2019 คันนี้ เลขไมล์ต้องพูดหลาย ๆ ครั้งหน่อยเพราะเลขไมล์น้อยมากอยู่ที่ 9,700 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 589,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ไปเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1.5 พร้อม VTEC Turbo คุ้มๆแบบนี้นะคะ มีที่บอยรถบ้านเท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถแคปหน้าจอนี้มาได้เลยหรือคอมเมนต์ว่าสนใจด้านล่างพร้อมทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวทางแอดมินของเรานะคะ จะติดต่อไปหาทันทีเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามเราไว้ด้วยเราจะมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกคนชมกันอย่างอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ในทุกๆช่องทางของบอยรถบ้านด้วยนะคะ